แม่ก็คือแม่ แอนทองประสม นี่หรอหุ่นสาววัย สี่สิบสี่ ปี นักแสดงผู้จัดละครคนเก่ง แอนทองประสม นอกจากเราจะได้ติดตามผลงานของเธอผ่านจอแก้วแล้ว เรายังสามารถติดตามเธอได้จากใน ไอ จี ของแอนทองประสม จากที่เราเห็นว่าเธอนั้นมีหุ่นสูงยาวเข่าดี แต่งตัวสไตล์ไหนก็เป๊ะไปหมดทุกลุค วันนี้เราจะพาไปส่องโพสต์ล่าสุดมาในชุดมินิเดรสสีเหลือง บอกเลยว่าผอมเพรียวจนตะลึง ไม่น่าเชื่อว่านี่หรอ รูปร่างของสาววัย สี่สิบสี่ ปี ช่างน่าอิจฉาซะเหลือเกิน ก็เธอเล่นหุ่นฟิตออกกำลังกายดูแลรูปร่างเป็นประจำ นี่คือผลลัพธ์นั่นเองจ้า สงสัยต้องรีบไปฟิตบ้างละแม่